แซ่บละแกงเลย
ถ้าแกงคนเดียวเนาะโอ้ยมัน
ตอนนี้ก็ม
ข้าวเบื่อีเจ้าก็ไปจกเอาข้าวค่อยนำมามา
นางรำมาเริ่มจะมารำแล้วนะครับยังไม่แน่ใจว่าจะ
นั่นแหละให้เขา เดี๋ยวคุณอะไรนะเหมาอยู่สามโล
รำ กี่รอบกี่รอบนะครับ
หน่อไม้กิมซุงไผ่กิมซุง
แม่กิมซุ่ง บอก
เออเอาผักเน่ามาขายแล้ว
ของแม่บุญถินบ่
แม่บุญถิน
จ้า
เอาไว้อัน
ตอนนี้ตลาดน้อยนะ
ทอดไข่
มาเด้อมาเด้อมาเด
ครับกำลังคึกคืนอยู่เหมือน้เดิมนะครับ
อซื้อหน่อไม้ ซื้อหน่อไม
แต่กระทั่งนาง้รำ
จักเล่าเรากำขายนี่ค่อยซื้อเลยเด็กสิบบาทนี่ค่อยก็เอาเสื้อถุงค่อยอะ
ยังไม่รู้เลย
ขายของก็ค่อยก็ซื้อเอาถุงค่อยมาซื้อได้
จ้า ถุงค่อยก็มีอยู
แหม
ประหยัดเลย่ได้เนาะ
เออ โพดวะจุมเจ้าอะเนาะเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มาเด้อซื้อหน่อไม้
หน่อไม้สวยๆ
เอาถุงมาใส่ก็
หน่อไม้สวยๆ
นะครับ
ขอบคุณค่ะอุ้ย
นะคะ
อุ้ย
หมดเลย
หน่อไม้อ่อนๆเด้อหน่อไม้อันนี้น่ะ
แกง
มันไม่ได้
แกงกลางเว้นแต่
ขายเป็นแบบเลยเลย
ละแซ่บ
โลหนึ่งสามสิบบาทนนเด้
ใช่
ตลาดน้อย
ขายเป็นโล
คึกคืนนะฮะตลาดน้อยคึกคืนมากเลย
แกงใส่
เพราะว่ามีคน
ยอดบักบวบเนาะ
แกงตอนทิ้งแย้ม
แกงใส่อะไรใส่ผักอะไร
บักอึน้อยเนาะ
อ่ะไม่แม่นอันละโลคงไหมบุญถิน
ซื้ออะไรแม่ยังเอามาแกงเถอะ
อืมบางทีก็อันละโลก็ได้ สองอันโลก็ได้
ช้างนึงแม่ทิ้งเอาโลนึงเนาะ
เอาโดงขาวๆมันเด้อ
เจ้าเลือกเอา
อ้าวเลือกเอาเลย
เลอะในประยุ
นี่มันละ
อาตาช่างมาอยู่ไหนครับ
เอาโดงขาวเอาไปแกงกลางเว้นนะเอามาส่งเถอะ
แต่ช่างก็คุณอนุวัฒน์บอกเอามาให้ก็เอาไปแล้ว
นะ
นี่เราดูค่อยข้างหน้าเราเลือกเอาลวด
ทำไม ตาช่างแบบ
ค่อยมีได้เยอะอันนั้นนะ
แกงแล้วจะเอามาส่งบ่
ไปซื้อตาช่างบอก
หรือมาซอย
หน่อไม้เจ้าแม่โสระพีนะครับอันนี้หน่อไม้สดๆ
ซื้ออะไรคะ
หน่อไม้สดๆนะคะ
นะครับ
ครับมาสดๆเลยนะครับ
เลือกเอาเลยอยากจะได้อ่อนๆก็อ่อนหมดนั่นแหละหน่อไม้น่ะ มันอ่อนๆแกงแค่ซอวันนั้นนะ
หน่อไม้ใหญ่ใหญ่
คลิปนี้ก็นี้ก่อนนะ
ยายซอแกงแค่หน่อเดียวก็เอามากินที่นี่ก็โอ๊ย
กดไลค์กดแชร์ให้คุณหมอ Channel ด้วยนะครับผมเนาะ
กินให้ไม่หมด ให้ใครเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ว่าจะเอาไปแกงแล้วเอามาส่งกลาง
อ่า
อ่ะ
เว้น
อ้าวเลย
อ่ะแม่
หน่อไม้
แม่เพื่อเอาใส่เรานี่
สดมากครับหน่อไม้
อะไรเนี่ยเอาไปแกง
สดจากต้นเลย
เอาของเน่าพร้อมล่ะ
เมื่อวาน
เอาไปผูกเมา
มีซื้อบ่
ไม่ใช่
มีซื้อก็เอาค่ะ
เขาไม่ใส่ผักเนา
มีได้ก็ต้อง
เตอร์พักเหลือ
ไม่อยากพูดเยอะแค่นี้แหละรู้
ทอน
ถ้าเขาจะเงะไม่ได้บอกเขาจะเงะ
แค่นี้แหละ
เดี๋ยว
พักสังแง่ซื้อมันนั้นย่างอยู่
เจ้าก็เอาไปแล้วก็ไปชั่งให้ค่อยด้วยเด้อเจ้าจะเอาเท่าใดก็ได้
แล้วแต่เจ้าแล้วแต่คนแกงเจ้าจะถามค่อยค่อย
เราทำแก้บนกระโจ
เพราะว่าเฮาซื้อมันนั้นมันย่างอยู่เอาไปตำ
กินได้เบิด ค่อยสั่งไม่เห็น
ที่เลิกตาสั่ง
เออเอาแม่
ค่ะ
เชื่อแต่สังเจ้า
มันไม่ได้อีก
ไม่ได้เด้
เจ้ามันถึงสั่งอ่ะว่ามึงเราหัน
ไม่ได้เอาเลย
ทำเราหูจักตามโดงก็แล้วน่ะโลนึงนะ
เดี๋ยวจะขอบนอีก
น่าจะถึงมั้งนี่
ค่อยชั่งมาแต่บ้านนะดวงใหญ่นะหนึ่งโลเด้อืม
นี่เหรอ
เออ
โลนึง
นางรำจะไปรำ
อันนั้นสาม
แต่ว่าอันนี้น่ะ
พี่จ่อยครับ
มาจ่ายตลาดซะก่อนนะคะ
สามโลโลเดี๋ยวช่างให้
อืม
ตาม
มีผัก
อ้าวช่างให้
บัญชยาสวัสดีเอฟ ซีจากกอกสเตชันด้วยนะครับ
ขานะคะผักขาก็คือชะอม
โลหน่อยหน่อย
ก็หน่อไม้นางดินนะคะ
อืม
เลยนิดหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
เจ้าเอาไป
ค่อยก็
เอาไปช่าง
ชั่งเอาเลย
ว่าเลย
ได้เลย
ถ้าเจ้าไม่ยังไม่ได้
อันละลูกอันละโลกว่าเลยนะนี่
เอาตัวนี้ครับเอาตัวโน้นตัวโน้น
นี่โลกว่า
อืมเพราะว่าชั่ง
ตัวโน้น
นี่นี่ก็เป็นโลแล้วนะนี่
วันนั้นเนาะ
เป็นโลแล้ว
แต่ไม่ถึงหรอกเพราะว่าแต่ก็อืมไม่ชั่งแล้ว
เอาขี่รถไปสร้างเลย
ค่ะค้านมาสั่น
ก็ยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยเอา
กลับมาก็ได้
ไว้มันมีเหหมานได
อืมค่อยได้สิบบาท
แม่ค้าไม่มีตาชั่งนะคะ
เอาก็ได้แล้วนี่ไง
แหกแล้วแหกแล้วเลยคือ
อืมแหกแล้วค่อยแหกแล้วอืม
หน่อไม้นางดินแกงหวานมากเลยนะคะแกงอร่อยมากเลย
หวานเด้ถ้าใครแกงน่ะถ้าแกงเป็นน่ะแต่อย่าว่าแกงแบบป้าซอเด้
แกงใส่ผักชะอมนะคะใส่ข้าวเบือ ใส่น้ำยานางนิดนึงนะคะอร่อยมากค่ะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ต้มเลยแกงเลยมันก็ขมขมอยู่
เจ้าละเสื้อพักเหรอ
พักสะแง่งได้อยู่ยังวะ
ต้มนิดนึงก็ได้ต้มสักน้ำหนึ่ง
ค่ะ
ทำผู้มากก็
เดี๋ยวสู้กินนะ
ซื้อ
แล้วแต่เจ้า
กินอยู่บน
เออ กินเบิร์ทุกอัน
เพราะ
แกง
ค่อย
ว่าเฮา
หน่อไม้
ไม่
ซื้อมาได้เฮายังไม่ได้
แกง คือ
แต่
แกงเบิด
คือคือคือผมมากเลยคือว่า
แต่ค่อยแกงนะค่อยจะใส่ผักเน่านี่แล้ว
แกงแค่สะอมใส่พัตแงะถ้าวีตู้จบ
ยอดบวบเอ่อยอดอัน รวม
เรายังเอาเด้อสแม่บุญทินเด้อ
ไม่ต้องใส่หยัง
จ้า
ถามเอาเด้อ
ถามเอา
ใส่ใส่บวบ ใส่ใส่
ถ้าไปชั่งเท่าไหร่ก็จะบอกให้
อืมเพราะว่าแกงวันนั้นนะแค่หน่อยเดียวโอ้กิน
หน่อไม้
ไม่เอา
เอาไป
สดๆที่
มา
ซื้อสั่งมาไปกิน
ตลาด
เอามาให้เยอะๆ
ซื้อ
น้อย
เลย
สั่งมาสาไว้เถอะ
อืม ได้ได้ได้ค่ะ
อะไร
ขอบคุณห้าท่านนะคะ
นี่เลยฝากคุณอาจารย์หลอดนี่ไงไปซื้อสั่งให้
ซื้ออะไร
ตาสั่ง
ถ้าแกงเป็นนะมันก็แซ่บขึ้นหน่อไม้ไผ่ด้วยหน่อไม้อันนี้นะ
เราซื้อตาสั่งมาหาเราแน่
โอ้ตอนเท่ากินตลอด
ถ้าแกงไม่เป็นอ่ะ
ฮะ
เท่านะ
ถ้าแกงไม่เป็นมันก็ขมเนาะ
เราบ่มีตาสั่งอ๋อ
ยายชอไปวันนั้นอ่ะแกงเลยมันก็ข้มอยู่
โอ ยแนวห้าวนะมันเอ็ดเป็น
คือเห็นอยู่
ทำกับข้าว
อยู่หรอก
ของพี่อนุวัฒน์
ตลอดเรารู้
ค่ะ
ของพี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
เอาเราเมื่อ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะ
เราเมื่อ
เอาเราเมื่อน้ำมือเลย
เราก็จะเอาเราก็ใส่ธุรกิจเราอยู่เด้
ไม่เราต้องเราเอาตาช่างแบบที่เขาช่างในตลาดนั้น
เราก็ใส่ธุรกิจเราประจำ อืม ซื้ออยู่อัน
มันไม่ได้ตาช่าง
อัน
สิบห้าโลเนี่ย
อันอาจารย์หลอดซื้ออยู่นั่นก็ได้ร้านที่อยู่ตือ
คุณอนุวัฒน์บอกว่าให้เอามาให้อยู่แต่เขาไปแล้ว
เป็นร้านอยู่มุมตรงข้ามกับพระธาตุเตาง่อยนั่นน่ะมีทุกอย่างร้านน่ะ
อ๋อเรา
จ้า
มันไหนนี่ไง มันแบบนี้มันต้องเอาแบบสิบห้าโลนั้นอ่ะ
นี่ถ้านั้นถ้าลูกได้เอา
นั่นแหละ นั่นแหละค่อยก็
อืม
เออ
เลยอยากจะได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ไปตลาดสักทีก็เลยไม่ได้ซื้อมา
ไปเลยไหมอ่ะ ไปเลยไหม
ไปเลยบอก
ป้าพ้นมา
พร้อมยังคุณยายนี่
ไปนบัตรนาวนี่เลยไหม
เราลำก่อนไหม
อันนี้เพิ่น
รำก่อนเลยไปไปแต่ง
เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้า
เพิ่นว่าน้ำใหม่
ตัว
ลำก่อนเขาเจ้าใช้ลำโพงเราไม่ได้ยินเลยนะเนี่ยกลบเสียงเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
ยังเนี่ย ฮะ คุณแม่เพิ่นว่าน้ำใหม่ยังเนี่ย
อืม
หน่อไม้ไผ่กิมซุงนี่แหละเหมือนของลุงนี่แหละ
นางรำได้อะไรกันบ้างคะคุณแม่
อ๋อ
อืม
ให้เขา
ได้
ก็แบบนี้
ลำก่อนเหรอ
หน่อไม้ไปแกง
กอแบบนี้แหละ
ได้หน่อไม้ไป
โอเค
ต้มสักน้ำนึงเด้อค่ะ
แกง จ้า
ค่ะบ่ต้มมันสีขมๆมัน
มันเอ็ดเป็นอยู่
แม่ลำจักโมงครับ
ค่ะ เนาะ
สามโมงเช้า
เมื่อนั้นเพิ่นแกงเพิ่นบ่ต้มแหมมันก็ออกนัวๆอ้อมแอม
สามโมงเช้า
ผมจะได้ไปลำก่อน
แอมแลมจักหน่อยค่ะ
ของมันเป็นเวลาแบบเรื่องงามยามดี
เดี๋ยวย่าชี้เอาเครื่องออกมาแล้ว
ชาวบ้านเพิ่นก็แม่แม่บ้านนะคะแม่บ้าน
ครับ
เพิ่นมาลำเนาะคุณแม่ทั้งหลาย
เดี๋ยวก็จะได้แล้วสามโมงน่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแอดสมบูรณ์คุณนะคะสวัสดี
เอาย่า ย่าย่าย่าซีมาแล้ว
ชะอมนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
โอ
อาร์ตมีหน่อ
นี่นะ
้
ไม้
คะบรรยากาศตลาด
น้ำใหม่
ไปเลย
นี่
จ้า
ไปแต่งตัวเลย
แล้ว
ทำไมอินเด้อ
เข้าใจ
ถามแม่บุญถิ่นน้ำใหม่อย่างนู้น
ค่อยเป็นคนดัง
แม่หน่อไม้เตอ
ไผ่กิมซุง
ไม่ใช่เป็นคนดับ
ไผ่อิมซุง
ค่ะ กิมซุง
หนูนาเป็นคนดังเอง
มันเอินยากนะ
ไผ่อิมซุง
หนูนาจะต้องไม่ดับ
กิมกิมกอไก่ไผ่
กิม
อ้าว
กิมซุง
อ๋อไผ่กิมซุงนะครับ
ค่ะนี่แหละเหมือนของลุงนี่แหละ
คุณมาเมนี่นะครับผมสวัสดีนะครับ
ไผ่เกาหลี
กอมันน่ะเหมือนของลุงนี่แหละ
สวัสดีคุณหมอแม่นะคะ
อ๋ออ๋อไผ่เกาหลี
ค่ะ
อ๋อไผ่เกาหลี
ใช่ใช่
นะคะแอด
บอก
ลุงลุงไหม
มินหนูนานะคะในช่องเพชร
อ๋
อืมแบบ
สมรทีวี
อ
นี้แหละกอมันก็ใหญ่
ด้วยค่ะ
อืม
อันนี้มันเราเพิ่งปลูกเพิ่ง
หน่อไม้นางดินนะ
ครับผม
ปลูกมันก็เลยออก
คะ
สวัสดีครับแอด
ก็เลยหน่อยังไม่ใหญ่
แบบผัด
พัชรพันธ์นะ
ของแม่บุญถิน
อ๋อ
ครับ
เองจ้
แบบผัดเนาะ
สวัสดีแอดอาธรรม
า
นะครับผมเอาไป
ค่ะ
ครับ
ผัดก็ได้อันนี้
ไป
ขอบคุณ
เอา
เราก็
นะคะที่เข้ามารับชมในช่องหนูนาพา
ไปเอ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้
ได้เบิ
ไปดูค่ะ
ถ่ายทาง
ด
การลำแล้วนะครับ
นี้ก็ได้นะคะเป็นคลิป
ทางโน้นก็เตรียมลำกันแล้วนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวเราก็จะเตรียม
คุณเหมา
จ๋า
ลำแล้ว
อืม
ตั้งมันผิดอ่ะ
อ้าวเตรียมลำแล้วนะคะ น้องเบ้นน้องพลอย
อืม
น้องเลนะคะสำหรับเด็กน้องแก๊งจำปานะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่กินหญ้าอาชินะคะ
ปลา
มาผมเอง
ดอกจำพูนนะคะ
อะไปเองวะ
จำปาค่ะดอกจำพูนเด้อค่ะเดี๋ยวจะบอก
มา
เก้าอย่าง
รถน้ำแข็งก่อนนะคะบ้านน้ำแข็งเยอะอยู่
ตัวนี้ก็จะมีลำนะเอฟซีนะคะ
พี่เฟื่องมาหันมาทางนี้ กำลังจะไปเอามาหันหาตลาดตลาดไหน
นี่
ยายบ้านยายฮันนี่เลย
หน่อไม้แบบนี้มันน่าจะผัดได้ด้วยนะ
ได้หมด
อ่า
ผัดก็ได้
วัด
ต้มกระดูกหมู
แต่ว่าต้อง
ฮะ
ต้มกระดูกหมู
ต้มกระดูกหมู
แต่ไม่อยากให้มันขมก็ต้องต้มก่อน
อ๋อ
ต้มกระดูกหมูจะแซ่
ก็จะมีรส
แกงกระดูก
บเลยแกไม่ต้องไปผัดบางๆแก
อืม
มาดูการค้าการขายกันนะคะ
หั่นจิก จิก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 
อืม
ต้มกระดูกหมูเนอะโอ้
ของพี่เฟื่องบุญชูอยู่กับหนูนาเด้อจ้า
อันนี้กองกองละสิบบาทปะเนี่ยโซมเนี่ย
เพราะว่าแกแค่บดไง
สิบบาทก็ขายครับผมบอก
เดี๋ยวได้หน่อไม้จ้างงานพี่เบกกี้นะคะคุณยายเบกกี้นะคะ
อือฮึ หน่อไม้นางดินจ้า
ค่ะ มีแต่นอขาวๆขวบกับอันนะคะ
ขายเป็นหัวหรือขายเป็น
อือฮึ
อ่าถ้าเป็นคนก็จั่วๆหน่อยเนาะนะคะ
กิโล
ขาวจั๊วะหน้าเกี้ย
ขายเป็นกิโล
สวัสดีพี่อ้อค่ะ
ขายเป็นหัวก็ขาย
พี่อ้อกัญญานะคะรัตนาค่ะ
เอาทางโน้นก็ลำค่ะทางโน้นก็ลำ
ทุกท่านเลยนะคะ ทางนั้นก็จะรำเนาะ
ค่ะ
คุณทรงผลสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูค่ะ
เอาให้คนรับหน่อยให้จัดเครื่องกันเถอะโอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหนูนาพาไปดูด้วยนะคะ
ให้ดีเดย์ไปทำคลิปนะคะ
ไปดูน้ำแข็งมานะคะ
เอารับแล้วเหรอ
บอกไปเนาะของสดสดดีจังนะคะใช่ค่ะนะคะ
รักทุกท่านค่ะ ติดตามในเด้ อเพจสมอนทีวีน้ำด้วยจ้า
<coughs>
ครับ
วันสองวันวันนี้ก็จะมี
น่าจะมีเพลงนกฮูกไหม
อ่า ที่ผ่านมาเนาะ
นี่นะคะทางโน้นก็ลำค่ะทางโน้นก็ลำนะคะ
จะมีอะไรเนาะมีหน่อข่าเนาะ
อืม
นะคะมีหน่อข่ามีผักหวานนะคะ
แล้วไม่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 ดาไปไหนไม่เห็นมาเลย
ไปค่ะไปค่ะไปดูลำกันค่ะแม่ดาแม่ดาเพิ่นติดงานพรุ่งนี้เพิ่นจะแต่งงาน
อ๋อ
สวัสดีคุณมณีรัตน์นะคะ
ลูกสะลูกสะใภ้
เหรอ
สวัสดีทั้งหกสิบสองท่านเลยค่ะ
เพิ่นจะเอาลูกสะใภ้วันพรุ่งนี้
อันนก็มีนะคะ
โอ้เราเรามีมีต้องไปกินไหมนี่ต้องไปกินไหม
ต้องไปจ้าบ้านมะนาว ลูกสะใภ้อยู่บ้านมะนาวเราต้องไป
โอ้
คุณยายทามสปีกนะคะสวัสดีค่ะถ้าอยู่ใกล้จะช่วย
เพราะว่าแกบอกแล้วแกบอกทุกคน
อ๋อ
ก็จะบอกเผื่อ
อุดหนุนนะคะ
เขาก็จะมาให้ให้กินให้กินที่
เผื่อแม่ดาด้วยก็บอกคุณอาจารย์หลอดเผื่อแม่ดา
เออก็ซื้อไปเกมเหมือนกันนะคะ
บ้านเขานี่แหละ
โอเคนะ
YouTube เราน่ะ
ครับครับ
บอกแทนแม่ดานะแม่ดาบอกมาแล้ว
อัน ขายยังไงเนี่ยแม่
ฮะ
ให้ทุกคนไป
แม่ใหม่ขายยังไง
น้ำไม่ขายนอใหญ่
แม่ดา
โลละสามสิบบาท
อ๋อขายเป็นโล
ค่ะ
สวัสดีคุณป้ามังมอกค่ะนะเขาลำอะไรกันนะ
เพราะว่ามีคนสั่งอยู่
รับแก้บน
ลำแก้บน ลำให้ผู้ใด
น้องใหม่ยังแม่
ให้ตุ้มตามเองตุ้มตามคือดีกับเมีย
หน่อไม้ไผ่กิมซุง
อ๋อนะคะคุณประจักษ์ขอบคุณ
ไผ่กิมซุง
ตามบนไป
ค่ะ ขายเป็นกิโลนะคะกิโลละสามสิบบาท
ขายเป็นกิโลโลหนึ่งสามสิบบาทค่ะ
ค่ะ ผักสวยจังนะคะ
โลหนึ่งก็จะมีสองหน่อ
เยอะก็ได้แล้วเนาะอู้
แกงหน่อไม้
ถ้าหน่อน้อยก็จะ
มันแล้วอ่ะ
ค่ะนะคะพี่เบดิกาสวัสดีค่ะ
มีสองหน่อ หน่อนี้ประมาณนี้แหละ
นี่ก็แบบ หน่อไม้อัดนะคะ
นี่ก็จะเป็นโลประมาณ
มีคนดาว
มะขาม
นี้แหละ
สวัสดีครับ
โอ้
ช่างมาน่ะ
สองหน่อโล
ครับ
สองหน่อกับสามสิบบาทอุ้ยอะไรว่าเกินคุ้มนะคะสามสิบบาทเองนะคะ
ประมาณนี้แหละเพราะว่าเราขึ้นตาช่างดู
น้ำเต็มไหมล่ะ
อืม
นี่ก่อน
ว่าก็รีบขายเลย
นะคะ
เตรียมผลไม้เก้าอย่าง
ก็สองหน่อนี่แบบ เต็มหม้อเลยนะ
อืม เออเต็มหม้อ
สวัสดีนะคะ
ไหนจะเห็ดไหน
กิน
นี่ค่ะก็ดูนะคะ
จะผักเนาะ
กินไม่หมดเพราะว่าเราก็ใส่
บรรยากาศ
ครับผมก็เตรียมไปแล้วนะครับผลไม้เก้าอย่าง
หลายอย่าง
อ่า
เดี๋ยวจะ
นี่
นะคะ
แก้บนเจ้า
ค่ะดูตลาดน้อยนะคะมี
ก็เป็นการลำนะคะ
เพราะว่าผมไป
อ่าหน่อไม้
บนไว้แล้วผมก็
นี่ค่ะ
ได้ตามคำขอแล้ว
หน่อนางดินนะคะ
เราเรามาสัมภาษณ์นะคะลำอะไรนะคะ
เดี๋ยวนะครับตั้งกล้องผมก่อนเอาสักคลิปก่อน
ลำมาของ ลุงคุณตามนะคะช่วงลุงคุณตามเนาะ
ครับผม
ลำเนื่องในโอกาสอะไรคะ สำเร็จเลยคะขอ
แก้บนครับ
อ๋อแก้บน
มาผมมาแก้บนผมบนไว้กับเจ้าแม่โสระพีครับ
อ๋อ
เอาทางนี้แม่ค้าก็แต่งตัวเป็นนางรำเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปชม
เดี๋ยว
ดูแพงแต่น้องไม่หมด
รำค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
ชมรำหน้าองค์ปู่ปาริกิต
เดี๋ยวอ่ะ
น่าซื้อ
นาคานะคะกล้องคุณเฟื่องทำไมเอียงตะเล็กตะเล็กแต๊กแต๊กเนี่ย
ไปถ่ายทางนู้นก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
โอเค
อ้าวนางรำแต่ง
ครับ
ไปเลยค่ะลุงคุณตามนะคะ
ตัวอยู่ หันไปทางนี้เด้อแม่แม่ทินเด้อ
เดี๋ยวเราจะ
เราจะต้องเข้าไปดูด้วยนะคะเพราะว่ามัน
แม่ทินก็สิไปรำน้ำเพิ่นบ่
มาแล้วล่ำน้ำตูมตาม
รำ กับน้องตุ้มตามบ่
โอเคเนาะนะคะ
ตอนนี้ก็ดูรำ ทางบ้านก่อนนะคะทางกลุ่มชาวบ้านก่อนนะคะ องค์ปู่ปาริกิตนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูนะคะ อ้าวผู้หันหนูนากับผู้หายหลายเด้อค่ะเด้อ ผู้หายแห้งเด้อค่ะเด้อผู้หายหลวงพระเจ้าเอิ้นว่าผู้หายหลวงเนาะอือฮึ เอาหายก็หายค่ะ บ่งามก็บ่งามบ่เป็นหยังดอกค่ะยามงามก็จะงาม ยามผู้หายกับผู้หายไปก่อนค่ะ ยามงามก็งามไป ผู้ให้กับผู้ให้ไป เอาลำแล้วค่ะลำแล้วนะ ลำแล้วเด้อแดดเด้อค่ะแดดแดดบ่ไหวบ่ไหวก็เลยบ่ไปเด้อจ้า ดูองค์ปู่นะคะ ดูมุมไกลดูวิวองค์ปู่นะคะ ดูเยอะๆนะคะ ดูไว้เยอะๆเผื่อองค์ปู่ย้ายนะคะ เราจะได้เป็นเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นที่ระลึกนะคะ
จะขึ้นระบบของพี่สมร
อืม จะเสียไปปะ ไปถ่ายคลิป
เมื่อวานผมว่าผม
เอาตัว
ปลาส้มแล้วเมื่อวาน
ถ่ายคลิป
ไม่ได้เอาเลย มีคนเอาไปหรือยัง ปลาส้มถุงหนึ่งอ่ะ
บอกว่าของพี่เฟื่องก็เลยพากันทอด
อ้าว
ไม่ใช่อยู่กับพี่อันนี่พี่นี่ถือเก็บไว้ให้อยู่ จ้ะ ที่เรากินของพี่เฟื่องปลาส้มตุมตามอยู่กับพี่อันนี่
ดูรำดูรำมันกี่นาทีแล้ว โอ้สิบเอ็ดแล้ว เอาอยู่บอกสิบเอ็ดแล้ว
เดี๋ยวจะเจ้าปิดก่อนปิดคลิปก่อน
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ